ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
พอบินตรงไปยังชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งร้อยก็ทะลุผ่านห้องที่เวโรล่าเป็นผู้พิทักษ์อยู่ออกไป มีห้องใหญ่ที่เอาไว้รอผู้ท้าทาย แล้วถัดไปก็เป็นห้องส่วนตัวของเวโรล่าสองห้อง แต่ไม่มีกลิ่นอายของเวโรล่าอยู่ที่ไหนเลย ไปไหนของเขานะ เอาเถอะคงจะเดินเล่นอีกนั่นแหละ แล้วต่อมาดีโน่เลยพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยทำไมที่นี่ถึงมีแกนเวทเข้มข้นขนาดนี้ แล้วริมุรุเลยตอบว่า อ๋อ นี่คือห้องของเวโรล่าน่ะ ห้ามเข้าไปล่ะ หมอนั่นมันเอาแต่ใจ ขืนไปแตะต้องของตามอำเภอใจเดี๋ยวจะโกรธเอา พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นดีโน่เลยพูดว่า ฮะ เวโรล่าอาศัยอยู่ที่นี่หรือ ข้าสงสัยมาตั้งแต่ตอนวันพัวกิฟแล้ว เกี่ยวข้องยังไงกับเจ้ากันแน่ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยตอบว่า เพื่อนกันน่ะ เพื่อนกัน แล้วดีโน่เลยพูดอีกว่า ก็คิดอยู่นะว่าคงไม่ใช่แค่รู้จัก แต่เพื่อนเนี่ย เอาเถอะอ่า เอาตามนั้นละกัน ดีโน่ทำตาปือแต่คำตอบของริมุรุคงผิดคาดกำมัง ถึงได้เบิกตาขึ้นมาเล็กน้อย แล้วต่อมาดีโน่ก็พึมพำอีกว่า งั้นเหรอเป็นเพราะว่ามาซ่อนตัวอยู่ในเขาวงกตของลามาริสจู่ๆปฏิกิริยาของเวเดล่าถึงได้หายไปสินะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า อ๋อไม่ใช่หรอก ที่ปฏิกิริยาหายไปก็เพราะว่าเวเดล่าควบคุมแกนเวทขึ้นมาได้แล้วนะก่อนหน้านี้หมอนั่นเอาแต่แผ่ออร่าสุ่มสี่สุ่มห้าแกนเวทมันเลยรั่วไหลออกมาด้วย แต่ตอนนี้ตั้งใจจะเรียกคนมาเยอะๆสภาพแบบนั้นมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ ดังนั้นหมอนั่นก็เลยฝึกฝน เพื่อให้ควบคุมออร่าได้ไง พอได้ยินเช่นนั้นดีโน่ก็พูดอีกว่า ฮะ เวเดล่าจอมเอาแต่ใจที่ได้ร่อนไปมา และเคยเป็นผู้ปกครองป่าจูล่านั่นน่ะนะถือว่าไป นี่สะกดออร่าไว้ได้สมบูรณ์แบบ จนแทบข้าสัมผัสไม่ได้เลยเนี่ยนะ เวเดล่าคนนั้นน่ะนะ ดีโน่โวยใส่ริมุรุเหมือนจะบอกว่า อย่ามาพูดด้วยพล่อยแบบนั้นสิ แต่ถึงจะพูดแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องจริงนี่นา แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า เออ เออ ก็ยอมทำตามง่ายๆนะ ไม่อย่างนั้นประชากรส่วนใหญ่ในเมืองนี้ก็จะแยกกันนะสิ พอได้ยินเช่นนั้นดีโน่พูดอีกว่า อ๋อ ถึงได้บอกไง เวเดล่าคนนั้นที่ยึดติดกับปริมาณแกนเวทนั่นน่ะนะ ก่อนจะถูกผู้กล้าผนึกไว้ ก็เอาแต่แผ่ออร่ามาโดยตลอด เป็นถึงจอมอาละวาดที่เรียกกันว่าเป็นมหันตภัยบินได้เลยนะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าถึงจะพูดจาโหดร้ายแต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละนะ ในจะเรื่องของลูมินัสอีกดูเหมือนว่าหมอนั่นจะไม่เคยทำเรื่องดีๆเลยจริงๆแฮะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาน่าหมอนั่นเองก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยแล้วแหละตอนนี้ถ้าฉันขอร้องก็ยอมฟังอยู่นะไม่ได้เอาแต่ใจขนาดนั้นหรอกมั้ง พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นดีโน่เลยพูดอีกว่าเมื่อกี้เพิ่งจะบ่นอยู่เลยว่าเอาแต่ใจไม่ใช่เหรอ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าอ้าวใช่เหรอ
คำตอบพูด
อย่าอย่างนั้นหรอกหรือ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าหมายถึงต่อให้เอาแต่ใจก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นไงที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องการควบคุมออร่า ริมุรุพูดแบบนั้นก็พลางคิดว่ากรณีแบบนี้รีบเปลี่ยนเรื่องคุยจะดีกว่าเขาเลยเผลอเล่าเรื่องตอนที่เวลล่าได้รับการปลดปล่อยแล้วให้ดีโน่ฟังแทน แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าเรื่องออร่าเนี่ยพอยั่วยุไปว่าแบบนั้นมันก็ดูเท่กว่านะก็ตั้งหน้าตั้งตายอมแหละถึงจะลำบากฉันที่ต้องอยู่ด้วยก็เถอะ ถึงจะเหนื่อยยากแต่ก็คุ้มค่าถ้าเวลาล่ายังเป็นแบบเมื่อก่อนก็ออกไปต่อหน้าผู้คนไม่ได้จะบอกว่าช่วยไม่ได้ก็ได้ไม่รู้ว่าประทับใจริมุรุหรืออย่างไรสายตาที่ดีโน่มองริมุรุถึงได้ดูเปลี่ยนไป แล้วต่อมาดีโน่เลยพูดว่างะงั้นหรือสมแล้วล่ะนะริมุรุเจ้าเนี่ยสมกับที่ข้าจับตามองจริงๆ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าไม่ไม่กรณีของนายน่าจะเป็นเห็นฉันเป็นข้าวฟรีมากกว่ามั้งถึงจะทำเป็นชมว่าเท่แต่ฉันก็ไม่ได้หลงกลหรอกนะ ต่อมาดีโน่พูดอีกว่าแต่ว่าทำให้เวลาล่าคนนั้นเชื่องได้เนี่ยก็เจ๋งจริงๆนะดีโน่ประทับใจไม่หยุดแต่ถ้าพูดกันเรื่องเอาแต่ใจไม่ริมหนักกว่าอีกนะ ทว่าไม่ริมคนนั้นก็ยังโงหัวต่อหน้าเฟไม่ขึ้นไม่ว่าใครก็ย่อมมีคนที่แพ้ทางกันอยู่ทางนั้นแหละนะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าที่เอาแต่ใจไม่ได้มีแค่เวลาล่าสักหน่อยอย่างไม่ริมก็ จากนั้นริมุรุก็เล่าเรื่องความบ้าบอคอแตกตั้งแต่ที่ได้เจอกับมิริมให้ดีโน่ฟัง เป็นความในใจที่พูดได้เพราะมิริมไม่ได้อยู่ที่นี่ริมุรุแชร์เรื่องปวดหัวที่ได้รับมาจากมิริมช่วงนี้ให้ดีโน่ฟังแบบหมดเปียก ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยเล่าเรื่องเวลาล่าทำจากนั้นริมุรุก็ถามดีโน่ว่าคิดว่าแบบไหนโหดร้ายกว่า ริมุรุได้เล่าเรื่องมากมายส่วนดีโน่ที่ได้ฟังก็ดูช็อกไป ฟังไปได้ครึ่งทางก็ดูเหมือนว่าจะไม่รับรู้แล้วริมุรุอยากจะถามสักหน่อยว่าคิดว่ามิริมกับเวเดล่าฝ่ายไหนโหดร้ายกว่ากันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบกลับมา ระหว่างที่เป็นเช่นนั้นริมุรุก็พาดีโน่ไปถึงสถาบันวิจัยจนได้พอกวาดตามองไปด้านในก็เจอเวเดล่าที่เพิ่งพูดถึงกำลังช่วยงานลาวลิสอยู่วุ่นวายวันนี้ก็เหมือนตั้งใจจะทำงานดีแฮะถึงจะโดนลาวลิสจิกหัวใช้เป็นทาสแต่ก็เป็นมังกรที่เอาการเอางานผิดคาด แล้วต่อมาดีโน่เลยพูดว่าวะเวเดล่ากำลังทำงานงั้นเหรอ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าเนอะบอกแล้วไง ถึงเวลาจะบ่นแต่สุดท้ายก็ช่วยลามาริสอยู่ดี ไม่รู้ว่าเพราะเขาเรียกว่าอาจารย์ เลยไม่ได้รู้สึกไม่ดีหรืออย่างไร เวลาถึงได้ค่อนข้างยอมลามาริสคำพูดของริมุรุก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่ดีแต่ถ้ายอสักหน่อยก็จะยิ่งง่าย บางทีริมุรุก็จะเรียกเขาว่าคุณมังกรใจง่าย กระทั่งเบเตอร์ที่น่ากำลังสร้างโอเลเมนทัลโคลอสซัสที่ชั้น เก้าสิบห้า ก็อยู่ด้วย เพราะคนไม่พอก็เลยให้ความสำคัญกับคำพูดของริมุรุกันก่อน ส่วนลามริสกับเวเดล่ายิ้มชั่วร้ายกันท่าทางสนุกสนาน แต่เบเตอร์กับเชื่องซึมไม่ร่าเริงเลย ชักจะเป็นห่วงนิดๆแล้วสิว่าเป็นอะไรกันแน่หรือ ระหว่างที่ชิดเช่นนั้นริมุรุเลยทักออกไปว่า ดีจ้าเป็นไง การวิจัยคืบหน้าไหมริมุรุทักทายเล็กน้อยพลางเข้าไปข้างใน เบเตอร์หยุดมือที่กำลังเขียนเอกสาร พอเห็นริมุรุก็ลุกขึ้นยืน แล้วเลยพูดว่าแม่แม่ท่านริมุรุ พอเห็นท่าทางเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าอ่าตามสบายเถอะเดี๋ยวนี้ไหวไหมดูเหมือนว่าจะหนักเอาเรื่องเลยนะ แต่เบเตอร์ก็พูดอีกว่า ก็อยากจะตอบว่าไหวอยู่หรอกครับ แต่ที่นี่ดันทำการวิจัยที่ไม่ดีต่อหัวใจกัน พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าหืมท่าทางจะลำบากใจที่จะพูดแหริมุรุคิดจะถามเบเตอร์กลับไปอีก แต่เวเลล่ากลับเข้ามาพูดคุยก่อน โอ้ริมุรุเอ๋ยข้าเองก็มาช่วยตรงนี้เหมือนกันเพราะลามิลิสยืนการขอให้ช่วย ก็เลยช่วยไม่ได้น่ะนะ พอเวเลล่าพูดจบริมุรุเลยพูดว่า ช่วยได้มากเลย อันที่จริงเหมือนจะขาดคนอยู่นะ การวิจัยของริมุรุถือว่าเป็นความลับสุดยอด เลยเรียกคนจากชั้นที่ เก้าสิบห้า มาไม่ได้ มีเพียงแค่คนที่ไว้ใจ ไม่สิ อยากให้เห็นแค่คนที่จะไม่เอาไปบ่นมากกว่า เพราะต้องเตรียมหุ่นยนต์จำนวนมาก เอาไปให้พวกเดมอนใช้สิงกันนะสิ ก่อนจะมองว่าเป็นการวิจัย คนเขามองว่าเป็นภัยคุกคามด้านการทหารเอาเปล่า ประเทศอื่นคงไม่ยอมอยู่เฉยกันแน่ แล้วต่อมาลาวาลิสเลยพูดอีกว่าโยโฮริบุรุรออยู่เลย ได้อาจารย์มาช่วยเลยสบายขึ้นหลายอย่าง แต่ว่าแต่ว่าก็อยากให้ช่วยรีบหาคนมาเพิ่มนะ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุเลยพูดว่า ก็แล้วว่าต้องพูดแบบนี้ วันนี้เลยพาผู้ช่วยมาให้แล้วนะลามวลิสเธอเองก็น่าจะรู้จักใช่ไหม คุณเดโน่ที่เป็นจอมมารเหมือนกับพวกเรา จะมาช่วยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วานอะไรอะไรเขาได้เลยนะดีโน่ไม่น่าจะมีความรู้วิชาการ แต่พวกงานใช้แรงน่าจะไม่มีปัญหา เดิมทีมือสมัครเล่นคงช่วยการค้นคว้าวิจัยไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเต็มที่ก็คงให้ช่วยแบกของ เก็บข้อมูลอะไรเทือกนี้ แต่ว่าก็อยากได้คนมาช่วยงานง่ายๆแบบนี้นี่แหละ ริมุรุเลยคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์พอควร ดีโน่มองไปรอบๆด้วยความรู้สึกตื่นตาตื่นใจ พอริมุรุแนะนำเขาก็ได้กล่าวทักทาย ชื่อดีโน่คิดว่าพวกเจ้าน่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าเป็นหนึ่งในจอมมารถึงจะไม่อยากทำงาน แต่ก็จะช่วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วกัน พอดีโน่พูดจบริมุรุก็คิดว่าจะว่าอย่างไรดีเป็นคำทักทายที่ไม่มีใจจะทำเอาเสียเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาตราบใดที่เขายอมช่วย พอทักทายกันเป็นพิธีแล้วเบเตอร์ก็บอกเหตุผลที่มาที่นี่ และสถานการณ์ที่ผ่านมาให้ฟังที่เบเตอร์มาอยู่ที่นี่ ที่สถาบันวิจัยชั้นที่หนึ่งร้อยเป็นเพราะลามาริไปลักพาตัวมาจริงๆด้วย เป็นไปตามคาด เพราะคนไม่พอเลยให้เบเตอร์หยุดงาน แล้วให้ความสำคัญกับการวิจัยของริมุรุก่อน ดูเหมือนว่าลามาริจะบังคับโดย ไม่สนความสะดวกของเบเตอร์ แต่ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้แหละนะ เพราะอยากได้คนที่ทำงานละเอียด อย่างการจัดการเอกสาร ไม่ก็รวบรวมข้อมูลนี่นา เบเลต้าก็ถนัดแต่ใช้แรง คุณเทนี่ก็ต้องคอยดูแลเขาวงกตแล้วก็คอยดูแลลามาริสด้วยวอลล่าดูจะไม่ยอมช่วยทำงานทำนองนี้เลยแม้แต่น้อย แล้วตอนนั้นก็เห็นว่าไปสะดุดตากับเบเตอร์เข้า แล้วต่อมาริมุรุก็ถามอีกว่า แล้วเอเลเมนทัลโคลซัสไม่เป็นอะไรหรือ แล้วต่อมาลาบริสก็ตอบว่า อืม ก็คงไม่ค่อยดีหรอก แต่เดี๋ยวพองานนี้เสร็จพวกน้องสาวของเทนี่จัง ก็จะมีร่างกายกันแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไว้ค่อยไปพัฒนาต่อตอนนั้นก็คงไม่มีปัญหาหรอก พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าอย่างนี้นี่เอง คิดแบบนั้นก็สมเหตุสมผล แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดกับเบเตอร์ว่าลำบากแย่เลยนะเบเตอร์ พอทักแบบนั้นเบเตอร์ก็ดูเหมือนว่าจะทำใจ แล้วยิ้มเหมือนเด็กๆออกมา แล้วเบเตอร์พูดว่า แม้ตัวข้าจะอะไรอาวรณ์กับการทำ ทหารกอบเวทมนต์ให้สมบูรณ์อยู่ แต่ว่าการวิจัยทางนี้มันก็ท่าทางเบเตอร์เองก็รู้สึกซับซ้อน ความรู้สึกที่อยากบ่นกับความรู้สึกที่ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการวิจัยนี้ เบเตอร์กำลังขัดแย้งในฐานะนักวิจัยอยู่ และความขัดแย้งตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เบเตอร์เติบโตขึ้น อย่างเมื่อครู่นี้ถึงจะตกใจที่ได้รู้ว่าดีโน่เป็นจอมมาร แต่ครู่เดียวก็กลับมาเยือกเย็นได้ ดูเหมือนว่าจะตกใจกับอะไรมากเกินไป จนหัวใจเลิกหวั่นไหวไปแล้ว เขาเป็นคนที่มีความสามารถริมุรุเลยคิดว่า เขาน่าอยากจะทุ่มเทกับการวิจัยของตัวเอง แต่ท่าทางจะไม่ใช่แบบนั้น แต่ที่ทำให้เบเตอร์หมดแรงก็มีเนื้อหางานวิจัยเป็นเหตุ แล้วต่อมาเบเตอร์เลยพูดว่า อยากจะขอทำการวิจัยนี้ต่อไปให้ได้ครับ ข้าต้องการจะเห็นร่างกายที่ท่านริมุรุตั้งใจจะสร้างขึ้นมา เสร็จสมบูรณ์ด้วยตาตัวเอง ทุกวันมีแต่เรื่องแปลกใหม่น่าตกใจ จนแทบจะเสียดายเวลานอนเลยล่ะครับ จากนั้นเขาก็ขอริมุรุโดยไม่ปิดบังความตื่นเต้น ดูเหมือนที่เบเตอร์อ่อนแรงจะเป็นเพราะนอนไม่พอแฮจะใช้เวทมนต์ reset ฟื้นสภาพร่างกายมันก็ได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ครอบจักรวาล ไม่ควรจะไม่หลับไม่นอน อย่างน้อยก็ต้องพักผ่อนขั้นพื้นฐานกันบ้าง ดังนั้นริมุรุจึงบังคับให้เบเตอร์พักผ่อน และดีโน่ก็มาเป็นผู้ช่วยได้จังหวะพอดี ก็เลยให้ดีโน่ทำงานจิปาถะไประหว่างที่เบเตอร์ไปนอน ด้วยเหตุนี้ก็เลยได้เบเตอร์อธิบายเนื้อหางานให้ดีโน่ฟัง ถ้าสนิทกันได้ก็ดีสิ เบเตอร์อธิบายอย่างลื่นไหลโดยไม่แสดงอาการตื่นกลัว แม้อีกฝ่ายจะเป็นจอมมาร แล้วต่อมาเบเตอร์เลยพูดว่าถ้าอย่างนั้นท่านดีโน่อาจจะเร็วไปสักหน่อยแต่ขอให้ช่วยงานข้าทีนะครับ ดีโน่ที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าเอ๊ะ แล้วเบเตอร์เลยพูดว่าอย่ามาเอ๊ะสิครับ เอาเวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับ แล้วดีโน่ก็พูดอีกว่าแต่ว่าข้าเป็นจอมมารนะ แต่เบเตอร์ก็พูดว่าแล้วไง ดีโน่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่าแล้วไงเนี่ยนะ เบเตอร์ถอนหายใจฟู่แล้วมองดูดีโน่ด้วยสายตานิ่งๆแล้วเขาเลยพูดว่าฟังนะครับ เรื่องนี้จะเป็นจอมมารหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวดูเสียสิขนาดท่านเวเรล่ากับท่านลามาริสก็ยังทำงานกันอย่างสนุกสนานเลยเห็นไหมครับ พอได้ยินเช่นนั้นดีโน่เลยพูดว่า เออมันก็เหมือนจะใช่อยู่หรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นเบเตอร์เลยพูดว่าดีแล้วครับที่เข้าใจเอ้ามาเริ่มกันเถอะครับดีโน่ก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ตอบว่าครับ ริมูรุที่เห็นเช่นนั้นเลยคิดว่าเจ๋งมากเลยเบเตอร์ริมูรุแอบดูทีท่าอยู่นิดหน่อยแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรแฮะ เลยฝากฝังไว้กับเบเตอร์อย่างสบายใจทีนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องผลการวิจัยที่ค้างอยู่ถึงดีอาโบจะเป็นคนขอมาแต่ให้สร้างหุ่นยนต์พันตัวก็คงสาหัสอยู่นะ เคยคิดอยู่ว่าจะสร้างตุ๊กตาจากเหล็กกล้ามนตาเหมือนของเบเลต้าแล้วให้ราฟาเอลสร้างรุ่นผลิตจำนวนมากออกมาแต่ถ้าทำแบบนั้นก็คงไม่มีความหมายอย่างไรก็ตามจะให้มานั่งทำมือทีละตัวก็ไม่ใช่ตรงจุดนี้เองริมุรุจึงนึกแผนการสุดยอดออกมาได้นั่นก็คือสถานที่นี้มีการผลิตออกมาจำนวนมากได้ที่ริมุรุเตรียมขึ้นมาคือเทปซูลกระจกเสริมความแข็งแกร่งโปร่งใสขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรและสูงประมาณสามเมตรชื่ออย่างเป็นทางการก็คือเทปซูลเพาะเลี้ยงมีวัตถุประสงค์เพื่อเลี้ยงดูอสูร มีวัตถุประสงค์เพื่อเลี้ยงดูพวกอสูรเอาไว้ด้านในตรงตามชื่อด้านในเทปซูลจะเต็มไปด้วยสารละลายซึ่งนั่นเป็นน้ำที่เอามาจากทะเลสาบใต้ดินของถ้ำปิดผนึกที่ริมูรุเอาเข้าไปไว้ในกระเพาะด้วยความที่มีแกนเวทเข้มข้นสูงเจือจางอยู่ในปริมาณมากจึงมีชื่อเรียกว่าวาลีเวทเป็นของแสนสะดวกที่สามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งช่วยเจือจางและเร่งสรรพคุณยาแคปซูลเพาะเลี้ยงจะมีช่องบรรจุแกนเวทจึงสามารถเติมแกนเวทลงไปได้จากนั้นก็จะทำการปรับระดับความเข้มข้นของวาลีเวท และเร่งการเติบโตของอสูรถ้าความเข้มข้นของวาลีเวทลดลงก็จะถูกเติมเต็มเข้าไปเองโดยอัตโนมัติและกลไกจะรักษาสภาพเอาไว้ในระดับหนึ่งแคปซูลเพาะเลี้ยงจะเตรียมเอาไว้จำนวน หนึ่งพัน หลังจากที่เตรียมการเสร็จเรียบร้อยริมุรุก็เกิดนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วก็ สู้นั่งทำตุ๊กตาพันตัวไปเลยไม่ง่ายกว่าหรือ แต่คิดแบบนั้นไปก็ป่วยการสิ่งสำคัญก็คือความโรแมนติกต่างหาก ระหว่างที่เตรียมการกันก็คึกคักกันดี ตัวริมุรุก็เลยไม่นึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย หน้าลานกว้างที่มีเทปซูลเพาะเลี้ยงตั้งเรียงราย เป็นภาพที่งดงามมาก การเพาะเลี้ยงอสูรจำเป็นต้องมีเงื่อนไขจำเพาะ เรื่องนี้เพิ่งค้นพบในการวิจัยไม่นานมานี้ ไม่ว่าจะเติมแกนเวทลงไปในเทปซูลเพาะเลี้ยงให้เข้มข้นแค่ไหน ก็ไม่สามารถให้กำเนิดอสูรขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าผสมชิ้นส่วนบางอย่างลงไป ก็จะให้กำเนิดอสูรที่เกิดจากการเติบโตของส่วนผสมดังกล่าวได้ แต่อธิบายให้ชัดเจนขึ้นมาแล้วกัน ถ้างูใส่ลงไปในเทปซูลเพาะเลี้ยง งูตัวนั้นก็จะตายเพราะแกนเวท แต่ว่าซากของมันก็จะละลายผสมเข้ากับวาลีเวท แล้วเกิดใหม่กลายเป็น Tempest Serpent อสรพิษวายุ จู่ๆก็ได้สร้างอสูร rank A ขึ้นมาได้เลย คงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่า เทปซูลเพาะเลี้ยงนี่เป็นของที่สุดยอดแค่ไหน ด้วยเหตุนี้อสูรที่เกิดขึ้นมาในเทปซูลเพาะเลี้ยง ก็พิสูจน์แล้วว่าแข็งแกร่งกว่าอสูรที่เกิดตามธรรมชาติ เพราะไม่รู้ว่ารักษาระดับความเข้มข้นได้มากกว่าปกติหรืออย่างไร ถึงได้เกิดมามีร่างกายที่แข็งแรงทนทาน เพียงแต่ว่าก็มีบางตัวเหมือนกันที่ร่างเนี้ย สลายตายไปทันที จะปลอดภัยหรือเปล่าตอนนี้ยังขึ้นอยู่กับดวง ยังต้องปรับปรุงอีกมากก็จริง แต่ริมุรุตั้งใจว่าจะให้คุณสมบัติตรงนี้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาพันตัว แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่า แล้วนี่คืบหน้าไปยังไงบ้าง แล้วลาวาริก็ตอบว่า คืบหน้าดีแล้วก็นะ ทางข้าเองก็วิจัยคืบหน้าไปเยอะเหมือนกัน พอได้ยินลาวาริพูดเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าโห น่าตื่นเต้นจังแฮะ แล้วนั่นมันอะไร ริมุรุมองเห็นสิ่งที่ลอยอยู่ด้านใน แล้วแทบจะสำลักออกมา มีของที่สุดยอดเกินความคาดหมายมากอยู่ในนั้น ที่ริมุรุคิดไว้คือ สร้างโครงกระดูกขึ้นด้วยเหล็กกล้ามนตา จากนั้นก็ไปแช่ในสารเพาะเลี้ยง ถ้าทำแบบนั้นกระจกจะกลายเป็นสื่อกลาง แล้วกลายมาเป็นโครงร่างของโกเลม ตุ๊กตามารกระดูก กระดูกเป็นของที่ทำขึ้นมา โอกาสที่ร่างนี้จะแตกสลายจึงต่ำ และมันไม่มีวิญญาณสถิต แกนเวทในน้ำเพียงแค่กันตัวจับตัวกับกระดูก แล้วก็ไม่น่าจะมีสติสัมปชัญญะด้วย ต่างจากตอนของเบเลต้าไม่จำเป็นต้องสร้างโครงร่างอย่างละเอียด เพราะพวกปีศาจที่มาสิงน่าจะใช้แกนเวทปรับรูปร่างกันได้ตามใจชอบ ทั้งที่คิดเอาไว้แบบนั้น แต่สิ่งที่ลอยอยู่ในเทปซูลเพาะเลี้ยงเป็นพัน ก็คือโครงร่างของโบโกเลมไม่ผิดหรอก เพียงแต่ตามส่วนต่างๆของร่างกายจะมีการดำเนินงานหลายๆอย่างไว้ด้วย ที่สะดุดตาที่สุดก็คือส่วนหัวใจด้านในอกมีแกนมนตาจิตวิญญาณใส่ไว้อยู่แทนหัวใจ แล้วริมุรุได้ถามว่านี่มัน แล้วลามาเรียตอบว่าไอ้นี่ไอเดียข้าเอง คิดว่าถ้ามีแกนที่ทรงพลังอสูรก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาน่ะ ลามาริสก็ยิ้มหวานตอบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถึงจะพูดเหมือนง่ายแต่การเตรียมการแกนเวทมนตราจิตวิญญาณถึงพันชิ้นก็น่าจะลำบากอยู่นะถ้าเป็นตัวริมุรุก็คงสร้างขึ้นมาไม่เสียเวลาอยู่หรอกแต่ถ้าไม่รู้สึกสนใจหรือมุ่งมั่นมันก็จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากที่ไม่นึกอยากจะทำเพราะฉะนั้นจึงได้เรียกวิธีที่ง่ายกว่า แต่เหมือนลามลิสจะไม่พอใจแค่นั้นทำงานซ้ำไปซ้ำมาอย่างแข็งขันจนเตรียมได้ครบพันชิ้นแถมยังมีกิจิคอน จิตวิญญาณเทียมประกอบอยู่เรียบร้อยยิ่งไปกว่านั้นยังใช้วิทยาการสิงสถิตที่ใช้โฮมอนคูดมนุษย์เทียมของซาลิออนด้วยอย่างเบเลต้าสามารถสิงหุ่นยนต์ที่ใช้เป็นร่างกายได้ง่ายๆแต่ว่า พวกน้องสาวของคุณเทนี่อาจทำมาได้ง่ายแบบนั้นพอคิดแบบนี้แล้วการใช้กิจิคอนก็ถือว่าถูกต้องเพียงแต่ทำแบบนี้ต้องใช้เวลามากเพราะฉะนั้นคนถึงไม่พอแล้วต่อมาเบเตอร์เลยพูดว่าความคิดของท่านลามลิสช่างวิเศษน่าสนใจมากเลยครับได้เห็นแบบนี้แล้วข้าก็อดให้ความร่วมมือไม่ได้เลยเบเตอร์บอกด้วยสายตาเลื่อนลอยมันก็นะมีจำนวนตั้งขนาดนี้คงจะเก็บข้อมูลกันจนตาเหลียกแหละแล้วต่อมาเบเตอร์ก็พูดอีกว่าแกนมนตาจิตวิญญาณขนาดเท่ากำปั้นพวกนี้ มองอย่างไรก็เป็นของดีพอเอามาประกอบกับโครงกระดูกที่ผมสร้าง จึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปกว่าที่คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกมากโข บนกระดูกโลหะมีอักขระอยู่ด้วย ทำให้แกนเวทห่อหุ้มกระดูกและเริ่มมีโครงสร้างกล้ามเนื้อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมารู้สึกเหมือนได้เห็นขบวนการให้กำเนิดปีศาจมาโดยละเอียดแล้วริมุรุก็คิดอีกว่าอย่างนี้นี่เองเบเตอร์ถึงได้เสียดายเวลาหลับเวลานอนสินะ แล้วต่อมาลาบลิสเลยพูดว่าเป็นไงน่าสนใจใช่ไหมต่อด้วยเวลาล่าฮ่าฮ่าฮ่าแค่ได้เห็นริมุรุทำหน้าแบบนั้น ก็ถือว่าผลตอบแทนคุ้มค่าแล้วล่ะลาบลิสกับเวโรล่าท่าทางดีใจแล้วริมุรุเลยพูดว่าอ๋อมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละนี่น่ะไอเดียของลาบลิสจริงๆเหรอ แล้วลาบลิสเลยพูดว่ายังอยู่แล้วสิเป็นไงเป็นไงล่ะลาบลิสตะโกนพลางยืดอกอย่างโอ้อวดแล้วต่อมาริมุรุก็คิดว่าหืมจะยืดก็ได้แฮะเพราะนี่มันสุดยอดจริงๆมองมันเผินลาบลิสดูเหมือนคนติงตองแต่ที่จริงแล้วหัวดีดูเหมือนว่าจะเชี่ยวชาญด้านวิชาการวิศวกรรมจิตวิญญาณแล้วก็กำลังศึกษาศาสตร์เวทมนต์แถมยังแวะไปที่ชั้น เก้าสิบห้า อยู่บ่อยๆด้วยและด้วยความที่อยู่มานานเธอจึงได้แตกฉานเรื่องกฎฟิสิกส์ อาจจะดูผิดคาดแต่ก็มีคุณสมบัติของนักวิจัยพร้อมพันอย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ภายนอกหลอกเอาเชียวแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าแม้อันนี้ก็สุดยอดจริงๆนะ ที่ต้องทำทั้งหมดนี่คนลำบากน่าดูละสิ ได้ยินเช่นนั้นลาบริสได้พูดว่าก็นะ ไม่ได้เป็นตุ๊กตาข้อต่อแบบเบเลต้า แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ตุ๊กตาที่มีแค่โครงกระดูกก็จริง แต่คิดว่าถ้าทำหัวใจเทียมให้ได้ แกนเวทในแคปซูลน่าจะซึมซับลงไปได้ดีทำให้มีพลังงานมากๆได้นะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พยักหน้างึกงักให้กับลามลิสที่อธิบายอย่างหนักแน่น ก็จริงที่ถ้าทำได้แบบนี้ ก็น่าจะสร้างร่างเหนือที่แข็งแกร่งกว่าที่ริมุรุคาดคิดเอาไว้ขึ้นมาได้ แถมยังแบบก้าวกระโดดด้วย ระหว่างที่มองสิ่งนั้นที่ลอยอยู่ในแคปซูลเพาะเลี้ยง ก็ได้ลองจินตนาการถึงความสามารถของมันดู เป็นไปได้ว่าอาจมีพลังระดับสูง แม้แต่ในหมู่แรงเอด้วยกัน แถมยังตั้งพันตัว อุตส่าห์เตรียมแกนมนตาจิตวิญญาณกับกิจิคอน เอาไว้ตั้งขนาดนี้ ริมูรุก็ชมว่าสุดยอดจริงๆ จากก้นบึ้งของหัวใจเลย
คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า